สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่รายการ Hello Denmark นะคะ รายการที่จะพาคุณไปชมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในประเทศเดนมาร์กค่ะ เล่าเรื่องนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะเอ่อศิลปะการเมืองสังคมเศรษฐกิจนะคะเยอะแยะมากมายนะคะจิปาถะเลยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะหล่อมากนะคะใครนะคะต้องติดตามนะคะมาจากเมืองไทยนะคะเป็นนักเรียนนะคะมาเรียนปริญญาโทใช่ไหมคะโทที่เดนมาร์กอ่ะยินดีต้อนรับเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชาวช่อง
ค่ะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรเรียนที่ไหนยังไง
ได้ครับ ชื่อบุญนะครับ ชื่อชื่อจริงชื่อชนิดหงสาครประเสริฐนะครับ ก็ได้ทุนจาก SCG มาเรียนปริญญาโทที่ ดี ที ยู นะครับ
ดี ที ยู ย่อมาจาก SCG ย่อมาจาก
อ่า SCG ก็คือบริษัทปูนซิเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ ส่วน ดี ที ยู ก็คือ Technical University of Denmark ครับ
แล้วมาเรียนสาขาอะไรคะ
ก็มาเรียนปริญญาโทสาขา Autonomous System ครับ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอ่าหุ่นยนต์ เอ ไอ ระบบอัตโนมัติต่างๆครับ
แล้วก็ที่มาเรียนเพราะว่าอะไร
อ่าที่มาเรียนเนี่ยที่มาเรียนที่เดนมาร์กใช่ไหมครับ
ใช่
คือเราเลือกจากอ่าประเทศที่มีหญิงสาวน่ารักที่สุดนะครับก็คือประเทศนี้ผมทองตาฟ้าผิวขาวดังดังโด่งอ่าสาวโคเปนนั้นโก้จริงๆแทะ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 
อ่า เอาค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยให้มีสาระกันมากขึ้นนะคะโอเคไปกัน
ครับ
รู้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้
อืมอันนี้คือโอเปร่าเฮาส์หรือเปล่าครับพี่นก
ใช่ถูกต้อง
อ่าผมเดาถูก
อ่าแล้วมีประวัติความเป็นมาอะไรยังไงพอรู้ไหม
ถามผมใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้เลย <laughs> ให้พี่นกเล่าดีกว่า
ก็เป็น Opera House เนี่ยคือสร้างมาจากเอ่อเงินทุนของบริษัทเดินเรือแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Maersk
อืม อ่า
เรารู้จักใช่ไหม
นี่
อ่าใช่อยู่ตรงนั้นฝั่งนั้นอะออฟฟิศเขาอยู่ตรงนั้นเออแล้วก็ตรงกันข้ามกับ
<laughs> อยู่ตรงนี้
Opera House เนี่ยก็เป็นวังอามารีบอร์ซึ่งเจ้าอยู่ในราชวงศ์ก็จะอยู่กันแถวนี้ก็คือมองผ่านมาก็จะเห็นอันนี้แล้วก็จะมีเรื่องว่า
อืม
story ว่า Opera House เนี่ยนักออกแบบหรือสถาปนิกเขาออกแบบโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ปุ๊บเจ้าของคนสร้างแบบไม่เอาฉันจะเอาแบบนี้ต้องทำนี้นี้
อ๋อ
จนแบบสถาปนิกแบบรำคาญมากก็จะเป็นการแบบว่าต่อสู้ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าคนให้เงินก็อยากได้แบบนี้คนทำออกแบบว่าอยากได้แบบนี้แต่ว่ายังไงซะมันก็สวยอยู่
อืม อืม ครับสุดท้ายไปจบที่ซินแสนะครับสถาปนิกก็เรียกเลยเรียกซินแสมาเลย
อ่า เรียกสินแสมา
สุดท้ายเจ้าของต้องยอม
ต้องยอม <laughs> เหมือนไทยมากเลยอันนี้ไม่ไม่คิดไม่จริงไปหาไป Google กันเอาเองแล้วกันว่ายังไง Google Opera House Copenhagen นะคะข้างในก็มีเอ่อจัดงานต่างๆอย่างเช่นเอ่อมีโชว์เอ่อบัลเล่บ้างมีงานเอ่อเอ่อแสดงแสงเสียงต่างๆที่ใช้แบบว่าเอ่
โอเค โอเคครับ
มีโชว์จากต่างประเทศมาในประเทศมาอย่างเงี้ยอย่างเช่นโอเปร่าทั่วไปพี่ก็เคยเข้าไปฟังบัตรก็ซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปนะคะแล้วก็ข้างในในระบบเสียงเขาดีมากเลยแล้วก็สมมติว่าเขาร้องโอเปร่าเนี่ยเขามีกฎอย่างหนึ่งคือห้ามเอาแก้วเข้าไป
อา เพราะว่า
เสียงมันจะตุ้งขึ้นมาเพราะว่าทุกอย่างมันจะแบบว่าเขาออกแบบมาสำหรับอันนั้นโดยเฉพาะแล้วเวลาเสียงแบบสูงสูงปุ๊บอะมันจะแบบ
อ๋อ แก้วจะแตก
ใช่เออเขาจะให้แบบถ้าเข้าไปจะเปลี่ยนจากแก้วแก้วเป็นพลาสติก
อ๋อ พลาสติก
เพื่อจะไปดื่มข้างในอันนี้ก็เป็นเทคทิปเล็กๆน้อยๆเผื่อใครไม่รู้มาที่นี่อ่าแต่ถ้ามาก็คือข้างในสวยมากเลยค่ะโหมดจริงจังมั้งดีกว่า
อื ม อืม ครับผม
เราได้ทุน SCG มาเนี่ยทุน SCG cover อะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงถึงได้ทุน SCG
อา โอเค ก็อย่างแรกเลยคือต้องเป็นพนักงานเขาก่อน มีการสอบแข่งขันภายในนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ทุน
สอบอะไรบ้างคะสอบเขียนสอบภาษาสอบอะไรมั่ง
มีสอบภาษาอังกฤษ แล้วก็พวก จี อาร์ อี จี แมท พวกนี้นะครับ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์พื้นฐาน เหมือนกับที่เราต้องสอบเข้ามหาลัย อย่างเงี้ยครับ
อ่า
อา แล้วก็มีสอบเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานิดหน่อย อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีสัมภาษณ์กับผู้บริหาร
อ่า อ่า
อา ส่วนทุนเนี่ยก็จะ cover ค่าเล่าเรียน อ่า ค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่างๆ
อ่าฮะ
มีค่าหอ ค่ากิน
อ่าฮะ
ค่าที่ผมแอบไปเที่ยวได้นิดหน่อยนะ
อ่าอ่า
อาห้าม ห้ามบอกบริษัทนะ
<laughs>
แล้วก็มีค่าที่สามารถไป hang out เพื่อที่จะไปสร้าง
อ่าฮะ
connection อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะ cover หมดทุกอย่าง
ทุนที่ได้มาเนี่ยเราใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ถึงว่าโอโอเคแล้วสำหรับว่าเราอยู่ได้ในโคเปนเฮเกนใช่ไหมเราอยู่โคเปนเฮเกน
อืม โอ้โฮ ถ้าสำหรับในโคเปนเฮเกนเนี่ยนะ ส่วนตัวผมคิดว่า รวมทุก ๆ อย่างเนาะ ควรจะประมาณ หก หลักไทย
หกหลักไทย
ใช่ครับ ค่าหอเนี่ยที่โคเปนเนี่ยก็ประมาณสัก สามถึงห้าหมื่น
อ่า
อา ค่ากินเนี่ยก็สัก สามถึงสี่หมื่น
บาท
บาทครับ
อ่า
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ จริง ๆ เดนมาร์กเป็นประเทศที่เขาเก่งนะด้านวิศวกรรมเนี่ย แล้วก็เรื่องของ
อืม
Bioengineering เนี่ย
อืม
ติด อ่า น่าจะเป็น Top ห้า ของโลกเลย
โอ้โห
มีบริษัทที่แบบใหญ่โตด้าน Pharmaceut Pharmaceutical
อ่า ใช่
อา อย่างเงี้ยระดับโลกเลย นี่ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมตัดสินใจเลือกมาเรียนที่นี่
แต่ว่าสาขาที่เราเรียนไม่ได้เกี่ยวกับด้าน bio นี่เราด้าน autonomous อะไรนั่นน่ะ
ใช่ครับ เขาก็จะมี Autonomous System เกี่ยวกับ
อ่ะฮะ
อ่า ในทางนั้นด้วยอาใช่
อ๋อเหรอ
ถือ patent พวกนี้หลายอย่างเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เราไม่รู้เลยนะเนี่ย
ใช่ นี่จริง ๆ ผมก็เป็นคนมีสาระอยู่เหมือนกัน รู้สึกว่าได้ตอบคำถามที่มีสาระยังไงก็ไม่รู้
เออดูแบบความความรู้แบบใหม่ยังไม่มีใครพูดมาก่อนว่าเออมันมีเรื่องนี้อยู่ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วอย่างนี้แบบว่าเราต้องปรับตัวอะไรไหมที่แบบมาอยู่ที่เดนมาร์กเนี่ย
โอ้โฮ ส Scandinavian culture นี่คือ เป็นอะไรที่ช็อกมาก ๆ นะสำหรับผม
มามาจากไทยมาที่นี่ครั้งแรก
ใช่มาจากไทยคือช็อกเลย
แต่เราก็สแกนมาแล้วนี่ว่าผู้หญิงสวยสุดอะ
<laughs> ใช่ครับ เรา เรารู้แต่เรื่องผู้หญิง แต่เราไม่ได้เตรียมใจเรื่องอื่นมาเลย ก็คืออย่างแรกเลยคือเรื่อง nudity normalization
อ่ะเป็นยังไง
ก็คือที่เดนมาร์กเนี่ยเขาถือว่าการแต่งตัวโป๊หรือว่าการ naked เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่า
แล้วเขาพยายาม normalize มัน
อ่าฮะ
คือผมอะเคย เคยเดินไปที่ชายหาดอันหนึ่ง
อ่า
แล้วเจอคนอะแก้ผ้าหมดเลยทั้งชายหาด
อ่า
ผมก็โอ้พระเจ้า
ก็อยากจะมีอะไรแนะนำคนที่อยากมาเรียนที่เดนมาร์กเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยกับเขาบ้าง
อืม อย่างแรกเลยคือเตรียมเงินมาเยอะ ๆ ครับ <chuckles>
เยอะยังไงให้แบบละเอียดสิ
ก็ค่าเทอมที่เนี่ยครับโดยเฉลี่ยเนี่ยเทอมละประมาณ
อืม
สามถึงสี่แสน บาท
โอ้โฮก็เยอะอยู่นะ
ซึ่งใช่ครับ ซึ่งปริญญาโทเนี่ยเรียน at least ก็ สี่ เทอม
อืม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะเรียนกัน ห้าถึงหก เทอม
อืม
ใช่ เพราะงั้นเฉพาะค่าเทอมนี้ก็คือเกินล้านแน่นอน
อ่ะ
แล้วก็ค่าครองชีพเนี่ย โดย โดยเฉลี่ยเนาะ ถ้าเราอยากใช้ชีวิตอยู่ในโคเปนเฮเกน
อืม
ให้ไม่ลำบากเกินไป ไม่อัตคัดเกินไป
อ่า
ก็ควรจะ spare ไว้สักเดือนละ หนึ่งแสน บาทไทย
อ่าฮะ
นะครับต่อเดือน
นี่คือค่าค่าอยู่ค่ากินหรือว่าค่าอยู่อย่างเดียวแสนหนึ่งเนี่ย
อ่า ค่าหอเนี่ยประมาณ สามถึงห้าหมื่น
อ่า
อา ค่ากินก็ประมาณ สามถึงห้าหมื่น
อ่า
อา ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ ขึ้นอยู่กับ อ่า location ที่เราอยู่ อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ควรจะเตรียมไว้ประมาณ น่ะ หนึ่งแสน บาทไทย
อ่าต่อเดือน
ครับ ใช่ ซึ่งของผมทุนก็ cover
ทุน SCG นะคะดีมากนะคะเท่าที่ฟังมาคือว่าดูแบบว่าเหนือ
ค่อนข้าง cover ครับ ครับ <chuckles>
beyond ทุนนักเรียนคนอื่นมากเท่าที่ฟังมาชีวิตเขาก็ดีดีที่พักก็ดีนะคะชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีนะคะหน้าตาดีด้วย
ครับ ครับ หน้าตาดีด้วยอันนี้อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ
อ่ะหน้าตาดีด้วย <chuckles>
พี่เลี้ยงอย่า อย่าตัดเงินผมนะครับ
แล้วได้ทุนหน้าตา
<chuckles> ไม่ถึงหน้าตา
อ่าโอเคโอเคแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกที่แบบว่าต้องเตรียมมา
อา แล้วก็เรื่องสภาพอากาศ
เตรียมใจ
ใช่ เตรียมใจ
อ่า
คือส่วนตัวผมอะชอบที่นี่ก็จริง เพราะผมชอบอากาศเย็น
อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าอากาศที่เนี่ยแปรปรวนมาก
อ่าฮะ
เหมือนกับตอนเช้าอาจจะแดดออก
อ่า
สักพักฝนตกแล้ว
อ่า
ตอนกลางคืนหนาว
อ่า
กลางคืนหิมะตก คือ
อ่า
อากาศแปรปรวนมากใน หนึ่ง วัน
อะฮะสภาพอากาศแล้วก็เรื่องเงินแล้วมีอะไรอีกคะที่อยากจะให้น้องๆคนอื่นที่อยากได้ทุนเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย
อา อา เรื่องของภาษา
เออภาษาเป็นไง
ก็ ค ประเทศเดนมาร์กครับ เป็นประเทศที่สำหรับผมค่อนข้าง international มากนะ
ค่ะ
ไปไหนมาไหนคนพูดภาษาอังกฤษหมดเลย
อ่าสบาย
อาสบาย ถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวด้านภาษามาดีอะเราสามารถคุยกับทุกคนได้เลย
อะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเซเว่น ร้านสะดวกซื้อ รถไฟ หรือว่าใด
อะฮะ
ๆ คือเขาพูดภาษาอังกฤษหมดเลย
ขอทานก็พูดได้
ขอ <chuckles> Homeless ก็พูดได้
เออ
ผม เขาเคยเดินมาขอเงินผมครั้งหนึ่ง
เออ
ผมบอก "Oh I don't have a change" ว่าผมไม่มีเศษเหรียญ
อะฮะ
เขาบอกเขามีเครื่องรูด
เออ
เขามีเครื่องรูด ฮะ Homeless ไฮเทคมาก
<chuckles> เตรียมใจไว้ด้วยความ advance ที่นี่
ใช่ครับมีเครื่องรูด
<chuckles> advance ไปหมด
Advance มาก
เออ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของช่องได้นะคะแล้วก็ถ้าอยากถามนะถามว่ามาเรียนยังไงได้ทุนยังไงอะไรอย่างเงี้ยติดต่อเขาได้ชนิดแนะนำซิติดต่อทางไหน
ได้ครับ ก็ เอ่อ follow ไอ จี มาได้ครับตามด้านล่างนี้เลย
อ่ะฮะ
ไอจี
อ่ะ
บุ๋นส์มีนะครับ บี ยู เอ็น แซด แซด underscore เอ็ม อี นะครับ
ไปตามได้
ได้ ทักมาถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับยก
ทุน SCG ถามถามได้
ถามได้ครับ
ได้ยังไงต้องเป็นพนักงานไหมอายุเท่าไหร่อะไรยังไงตอบหมด
ตอบได้หมดเลยครับ ยก
เออเนื้อหาสาระดีมาก
ไม่แน่ใจเรื่องนี้
ก็ดูคลิปที่ผ่านมาก็น่าจะรู้ว่าได้คำตอบประมาณไหน
ดูดูจากในคลิป แต่จะพยายามแต่จะพยายาม
แต่จะพยายามอ่า เป็นนักเรียนดีเด่น
เป็นนักเรียนดีเด่นครับตื่น
อ่า ได้ทุนมา
ตื่นอ่านหนังสือแต่เช้า
โอ้ มีแต่คนเชื่อนะคะ ออกคลิปนี้ออกไป
ใช่ครับ วอนพี่เลี้ยง <chuckles> อย่าดู <laughs>
<chuckles> เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ของเรา เราสองคนขอลาไปก่อนละกัน อ่า แล้วยังไงก็พบกันคลิปหน้า มีอะไรยังไงก็ติดตามนะคะกับ The Forward ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย